คลื่นสามัญประจำบ้าน แปดสิบเก้าจุดห้า เอฟ เอ็ม อุดรธานี ร่วมกับ Plus Media Radio Network ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Song to Remember โดยผม Mister John วันนี้มาแปลกนะครับ มาถึงก็เปิดเพลงเหมือนกับเพลงพาเลทเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นต้นหัวเพลงของเพลงหนึ่งนะครับ ที่ร้องโดยนักร้องที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ แล้วก็โด่งดังมาก แล้วก็เป็นคนที่มีประวัติดีงามนะ ต้องพูดอย่างนี้นะครับ ผมยังไม่บอกชื่อ <laughs> ยังไม่บอกชื่อเธอคนนั้น แต่ถ้าพูดว่าเธอคนนั้นแสดงว่าต้องเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ ครับ เธอเป็นทั้งนักแสดงนักร้องนะครับ เป็นผู้บริจาครายใหญ่ให้กับโครงการต่างๆ ให้กับงานสนับสนุนงานวิจัยระดับโลก ระดับโลกนะ ที่เกี่ยวกับเรื่องการต่อต้านมะเร็งนะครับ แล้วก็เธอเองเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงด้วยนะครับ ปัจจุบันท่านจากไปแล้วนะครับ แต่ถ้าพูดถึงชื่อแล้วก็ชื่อภาพยนตร์ที่เธอเล่นเนี่ย ผมว่าวัยรุ่นยุคนั้นเนี่ย เกือบทั้งหมดเลยมั้ง คงต้องเคยดูนะ พวกชอบดูหนังฝรั่งดูฟังเพลงสากลนะครับ เพราะว่าเธอเองเนี่ยค่อนข้างที่จะ popular มากในสมัยนั้นนะครับ แล้วก็จริงๆเพลงที่จะเปิดเพลงเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับยุคนั้นมากๆก็คือเรื่องของการเล่นกีฬาชนิดหนึ่ง นั่นก็คือกีฬาสเก็ตบอร์ดนะครับ ก็ที่พูดถึงตอนนี้ก็คืออ่าผมกำลังพูดถึงเพลงของคุณ Olivia Newton-John ครับ Olivia Newton-John เป็นคนอังกฤษนะครับ เธอเป็นคนอังกฤษที่สำคัญครับ เธอเป็นทั้งนักร้องและก็นักแสดงที่มีชื่อเสียงมากนะครับ ชาวบริติชออสเตรเลียนะครับ ก็คือเป็นคนออสเตรเลียอังกฤษไม่รู้จะเรียกไงดี <laughs> นะครับ แต่ก็เพลงฮิตเธอมากมายเลยนะครับ แต่ที่จะจำกันได้มากๆก็คือตอนที่เธอแสดงหนัง ตอนแสดงหนังนี่น่าจะจำกันได้เลย เพราะว่าหนังที่เธอเล่นเนี่ยโด่งดังมากนะครับ ในสมัยนั้น วัยรุ่นยุคนั้นต้องดู ก็คือภาพยนตร์เรื่องกรีด <laughs> กรีดนะครับที่แสดงคู่กับจอห์นทราโวลตามีภาคหนึ่งภาคสองแล้วก็ภาคสามแต่ภาคสามรู้สึกจะเปลี่ยนคนนะ ภาคหนึ่งภาคสองผมจำได้เลยนะครับ Olivia Newton-John เนี่ยแสดงนำคู่กับจอห์นทราโวลตาแล้วก็ เป็น เป็นหนังที่ หนังประกอบเพลงหรือเพลงประกอบหนังก็เรียกไม่ถูกนะเป็นหนังเพลงแล้วกันครับ เดี๋ยวแต่ว่าฟังเพลงนี้ก่อน นะครับอยากให้ฟังเพลงนี้กัน Xanadu ครับ
A place where nobody dared to go. The love that we came to know, they call it Xanadu. And now, open your eyes and see what we have made is real. We are in Xanadu. A million lights are dancing and there you are, a shooting star. An everlasting love, and you're here with me eternally. Xanadu, Xanadu, Xanadu. Xanadu, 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 your neon lights will shine for you, Xanadu. The love, the echoes of long ago. You needed the world to know they are in Xanadu. The dream that came through a million years, that lived on through all the tears, it came to Xanadu. A million lights are dancing and there you are, a shooting star. An everlasting love, and you're here with me eternally. Xanadu, Xanadu, Xanadu. Xanadu, Xanadu, Xanadu.
Now that I'm here, now that you're near, in Xanadu, now that I'm here, now that you're near, in Xanadu.
นั่นแหละครับ Xanadu ครับ ก็ถือว่าเป็นเพลงที่เปิดกันบ่อยมากนะครับ บ่อยขนาดไหนครับก็คนที่ชอบเข้าไปเล่นในในลานสเก็ตสมัยก่อนนั่นแหละครับ จะรู้จักเพลงนี้กันดีหมดนะครับ ครับ ก็ใครที่เพิ่งมาเปิดฟังนะก็ท่านกำลังอยู่กับผมครับ Mister Jon นะครับ ในรายการ Song to Remember ซึ่งอยู่ในช่วงหนึ่งของรายการเพลงเก่าลืมไม่ลงนะครับ แน่นอนครับ ก็ในเมื่อพูดถึงลานสเก็ตสมัยนั้นเนี่ย ก็อยากจะบอกอะไรหลายๆอย่างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องลานสเก็ตสมัยก่อน ผมว่าคนรุ่นใหม่บางทีไม่ทันอ่ะ ถูกไหม หรือผมไม่ถูก <laughs> ก็คือลานสเก็ตสมัยก่อนเนี่ย เอ่อ มัน มันเป็นยังไงอ่ะ ต้องบอกว่าคล้ายๆกับ ก็เป็นเหมือนลานกีฬาในร่ม ส่วนมากอยู่ในร่มกันนะครับ แต่ว่าเขาจะเปิดเพลงด้วย เปิดเพลงแล้วก็คนก็ไปเช่าสเก็ต แล้วก็เล่นวนกันอยู่เลยนะ วนไปวนมานะครับ เล่นสเก็ตไปด้วย เต้นไปด้วยก็มี แล้วก็มันก็จะมีพื้นที่ที่อยู่ข้างๆลานสเก็ตที่จะเป็นโต๊ะเก้าอี้นั่ง แล้วก็ดื่มกินกัน แล้วก็ลานสเก็ตก็จะใส่ไฟวุบวับวุบวับ <laughs> ผมเรียกว่าลูกหมากอุ้มลุ่ม <laughs> ก็จะไฟเหลี่ยมๆที่เขาเอาลูกกลมๆมาแล้วก็เอากระจกตัดเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆมาแปะๆๆๆนะ แล้วส่องไฟเข้าไป มันก็จะฉายออกมาเป็นแสงลำแสงเต็มไปหมดเลยจุกๆๆ แล้วก็ไฟ follow สีนู่นสีนี่ พร้อมกับเปิดเพลงไปด้วย เพลงดิสโก้ไปด้วย คนก็เล่นสเก็ตไปเต้นไปด้วย เล่นสไลด์กันไปด้วยนะฮะ สนุกสนาน สมัยก่อนเนี่ย หนุ่มสาวก็ไปจีบกันอยู่ในนั้นแหละครับ ช่วงกลางวันเสาร์อาทิตย์ ช่วงที่ไม่ได้เรียนวันหยุดเนี่ย แต่พอตอนค่ำก็จะเข้าเทคกัน เพราะฉะนั้นชีวิตวัยรุ่นถ้าไม่เรียนก็เล่นอยู่แถวนั้นแหละครับ <laughs> กลับมาพูดถึง Olivia Newton-John ต่อ ผมก็ไหลไปเรื่อยนะ เธอก็ถือว่ามีเพลงมีเพลงฮิตเยอะนะ มีเพลงฮิตเยอะ ผมไปไล่ดูรายชื่อเพลงฮิตเธอก็หลายเพลงนะฮะที่ผมรู้จักด้วยนะครับ แล้วก็อย่าง Physical เนี่ยดังมากเพลงนี้นะครับ จริงๆก็มีเพลงอื่นอีกนอกจาก Physical นอกจาก Xanadu นะครับ ก็ยังมีเพลงที่เธอไปร้องคู่กับคนนู้นคนนี้นะครับ แล้วก็จริงๆสไตล์เพลงเธอออกมาแนวคันทรีด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวผมไปฟังเพลงเธออีกเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นเพลงที่ออกคันทรีหน่อยนะครับ เพลงที่ชื่อว่า Let Me Be There ครับ
Wherever you go, wherever you may wander in your life, surely you know I'll always wanna be there, holding your hand and standing by to catch you when you fall, seeing you through in everything you do. Let me be there in your morning, let me be there in your night. Let me change whatever's wrong and make it right, make it right. Let me take you through that wonderland that only two can share. All I ask you is let me be there, oh, let me be there. Watching you grow and going through the changes in your life. That's how I know I'll always wanna be there. Whenever you feel you need a friend to lean on, here I am. Whenever you call, you know I'll be there. Let me be there in your morning, let me be there in your night. Let me change whatever's wrong and make it right, make it right. Let me take you through that wonderland that only two can share. All I ask you is let me be there, oh, let me be there. Let me be there in your morning. Let me be there in your night. Let me change whatever's wrong and make it right, make it right. Let me take you through that wonderland that only two can share. All I ask you is let me be there, let me be there. All I ask you is let me be there, let me be there.
ครับก็จบไปแล้วนะครับ เพลงของ Olivia Newton-John นะครับ ผมพยายามที่จะทำให้รายการช่วงของผมนี่อยู่ไม่เกินสิบห้านาที <laughs> เพราะว่าไม่งั้นก็จะไปเบียดบังเวลาพี่เอบันไปนะก็จะพยายามจัดให้อยู่ประมาณนี้นะครับสักช่วงหนึ่ง ก็จะได้มาคุยกัน ได้ทุกๆวันนะครับ คุณก็อยู่กับผมครับ Mister Jon ในช่วงของ Song to Remember นะครับ ประจำที่คลื่นสามัญประจำบ้าน แปดสิบเก้าจุดห้า เอฟ เอ็ม อุดรธานีแห่งนี้แหละครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงท้ายของช่วงที่ผมจัดนะครับก็เดี๋ยวต้อง โยนโอนเวลาไปให้พี่เอบันจัดต่อนะครับ แต่ก็ ท้ายนี้ ก็ถือโอกาสฝากเอาไว้นะครับใครที่มาเปิดฟังแล้วเจอเสียงผมจำกันได้ไม่ได้ก็ฟังกันดูนะครับเผื่อคิดถึงกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับบางทีมันมีคำสุภาษิตพูดอยู่คำหนึ่งนะ รู้หน้าไม่รู้ใจ ก็ ยังไงก็เหมือนกับเล่นเน็ตก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจริงมันเท็จใช่ไหมครับ ได้เวลาแล้วครับเดี๋ยวพักผ่อนกันก่อนแล้ว โอกาสหน้าวันหน้าเรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งกับผม Mister Jon ในช่วงของ Song to Remember ครับ วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ